โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด ตั้งอยู่ที่ 109 หมู่ 7 ตำบลโพไส อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด ในปีการศึกษา 2566 ภาคเรียนที่ 1 ที่ผ่านมานั้น โรงเรียนมีการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการต่างๆ เพื่อสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และดำเนินตามรอยพระปณิธานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี โดยการส่งเสริมให้เยาวชนได้รับการพัฒนา เพื่อเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพมีคุณธรรมจริยธรรม โดยการนำของผู้บริหารคือ นายสุนทร ศรีหานาม ผู้อำนวยการโรงเรียน นายภานุพงศ์สุภอุดร รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป และนางปริชาติน้ำคำ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานวิชาการ ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า องค์กรสร้างคนดี มีความคิดสร้างสรรค์ สืบสานต่อยอดงานในพระราชดำริ ซึ่งในภาคเรียนที่ผ่านมานั้น โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด ได้ดำเนินการปรับปรุงห้องเรียนและหอพักนักเรียนประจำ โดยการติดตั้งเครื่องปรับอากาศครบทุกห้องและทุกชั้นเรียน เพื่อจัดบรรยากาศในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และการพักอาศัยให้มีความสะอาดปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ และเหมาะสมต่อพัฒนาการด้านต่างๆของนักเรียนมากที่สุด ปัจจุบัน ยังได้มีการพัฒนาจุดให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสำหรับครูและนักเรียนให้ครอบคลุมมากที่สุด เพื่อใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นอกจากนี้ โรงเรียนยังได้ยกระดับเพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน โดยวางแผนและนำเทคโนโลยีและ AI เข้ามาช่วยบริหารจัดการสถานศึกษาทุกด้าน เช่น การเช็คการมาเรียนในช่วงเช้าและระหว่างเรียน โดยโรงเรียนได้พัฒนาแอปพลิเคชันเช็คการมาเรียน ที่ทำงานผ่านสมาร์ทโฟนของครู เพื่อสรุปผลและรายงานให้ผู้เกี่ยวข้องทราบทันที นอกจากนี้ ยังอบรมให้ความรู้ความเข้าใจแก่คณะครู เพื่อเสริมสร้างทักษะการใช้เทคโนโลยี AI ให้สามารถนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ในการบริหารจัดการ กิจกรรมการเรียนการสอนที่ทันสมัยมากขึ้น เช่น การใช้ AI เพื่อช่วยสร้างไฟล์นำเสนอ PowerPoint การใช้ AI เพื่อช่วยสรุปเนื้อหาบทเรียน และออกข้อสอบจากเนื้อหาที่กำหนดไว้ การใช้ AI สร้างไฟล์เสียงจากข้อความ เพื่อใช้ประกอบการนำเสนอเป็นต้น นอกจากนี้โรงเรียนยังได้สร้างแอปพลิเคชันที่ช่วยในการติดตามดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีปัญหา เก็บประวัติด้านความประพฤติของนักเรียน และรายงานผู้เกี่ยวข้อง และผู้ปกครองให้ทราบทันทีที่เกิดปัญหาขึ้นกับนักเรียน มีการเข้มงวดกวดขันเรื่องวินัยทุกด้านของนักเรียน ผ่านโครงการหรือกิจกรรมคุณธรรมต่างๆ ที่โรงเรียนจัดขึ้น ฝึกให้นักเรียนเป็นผู้มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย และสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข มีกิจกรรมที่ส่งเสริมความสามารถ ตามความถนัดของผู้เรียน ให้นักเรียนได้มีความภาคภูมิใจ และเห็นคุณค่าของตนเอง เช่น กิจกรรมการแข่งขันกีฬารักบี้ฟุตบอล กิจกรรมนาข้าวอินทรีย์ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมการแข่งขันทักษะวิชาการ กิจกรรมสภานักเรียนเป็นต้น คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ของโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด ขอสัญญาว่า จะมุ่งมั่นทำงานดูแลช่วยเหลือนักเรียน และพัฒนาให้นักเรียนทุกคนเป็นเยาวชนที่ดีมีคุณภาพ มีคุณธรรมจริยธรรม และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาท้องถิ่นประเทศชาติต่อไป